ใช่ไหมเราต้องทอดไฟอ่อนๆหน่อยมันจะได้สุกทั้งข้างนอกและข้างใน ยอดน่าจะได้แล้วนะทุกคน
โย่สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องมันมีมแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map อะไรสักอย่าง
เป็นไงทุกคน จริงๆแล้วมันคือไก่ชุบหนอนดักแด้ทอดแต่ว่าจะให้ใครเรากินแบบนี้ดูแล้วดูแบบไม่สวยงามไม่ healthy ใช่ไหมเราต้องมีสลัดด้วยนี่ นี่เพื่อความสวยงามแล้วเราก็ต้องมีน้ำสลัดราดน้ำสลัดโอ้ ยังไม่จบสลัดเนี่ยมันก็ต้องมีแบบว่า
เอาล่ะแล้ววันนี้เราจะมา
ใช่ไหม
เล่นเกมกันครับ
ใส่ของมะนาวเกลี้ยงเลย
map
โรย เฮ้ยสวยงามตามด้วยกินกัน
ฟ้าฟ้าเหี้ยฟ้าเลยนิ
มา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 
ก็ลำบากไอ้สัส อะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปดูกัน
เยอะทุกคน วันนี้เราพาไปเชฟทำอาหารให้แฟนกินเนี่ยลูกผู้ชายแบบรับแรงไม่เคยทำ
เชื่อเลย เอาล่ะแล้ววันนี้เราจะมา
ดูหน้าตาซะก่อนเป็นไง
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ตอนแรกอะไม่สุกเว้ยแต่ว่าทอดไปแล้วก็แบบอันนี้สุกแน่นอนไก่ชุบแป้งทอดเค้กก็เป็นไก่ทอดไงเออนี่ไงอุตส่าห์ตั้งใจทำให้
เด็กอ้วนต้องทอดไก่ทอดถูกไหม
มามามาชิมแล้วช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าแบบเออรสชาติยังไงชอบไหมอะไรอะไรเงี้ย
แบบโคตรแรกอะไอ้สัส เออ
ทอดเองเหรอ
เฮ้ยเราทำเองหมดทุกอย่างตั้งแต่หมักไก่ยันซื้อไก่ยันหาวัตถุดิบยันแบบทุกอย่างเลยอะ
ชุบแป้งทอดเป็นด้วยเหรอ
ก็ตอนแรกก็ไม่เป็นหรอกน้ำมันกระเด็นใส่นี่แบบแทบจะแบบเหมือนหลบระเบิด
เราตั้งกลิ่นได้อยู่นะหอมอยู่
อ่ะ อ่ะลองดูก่อนว่ามันสุกหรือเปล่า
เชี่ยเอ้ยเชี่ย
ถ้าไม่สุกฉันก็บ้วนออกมาแล้วแล้วนะ
ดังมาก
เออ
เอาแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
ทุกคนไก่ทอดอันแรกในชีวิตที่ล็อกพลอยชีกิน ร้อนอ่ะ
เอาล่ะตัดไปกัน
ไก่อร่อยมีแคลเซียม
สวัสดีครับทุกคนเชี่ยเชี่ย
ไม่ดักแด้ ปากเลยเหรอ ทำไมอ่ะไม่ชอบหรอเสียใจนะเนี่ย
มันเป็นหนอนอ่ะ
เออ
อ่า
เดี๋ยว
นี่คือการเอาคืนคิวที่แล้วที่เจ้าทำหน้าปากใส่ข้า
เหม็นอ่ะ
เอาล่ะแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
อร่อยจริงเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องวัดมี
มันเหม็นอ่ะในไก่
เอาไว้ติดตามด้วยนะแล้วดูปาก
ในไก่มันไม่เห็น
เอาล่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องวัดมี
จะรู้ร้อนกันมากว่ามันแบบเนี่ย แล้วมันดูนี่มันเหมือนไก่มีแมงสาบอ่ะ
เอาล่ะ
แมงสาบเป็นแบบนี้มีสาบ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย กูกู
ล็อกเก็บด้วยแล้วถ้ามันแพ้ดักแด้ขึ้นมา
บ้าแพ้ก็ต้องมีคนแพ้ไปแล้วดินี่มันขนม
เอาล่ะยังเกิดสวยครับสบาย
เขาเริ่มคันปากแล้วเหรอ
ใช่เปล่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
เอาล่ะผมออกนะ
แดกแด้ มันเป็นแมลง
เอาละเอาละเอาเชื่อแมปโคตรกากเลย เอาเอาเอายิงยิงยิง โนตุยเฉยเลยกูนี่ ปืนมีเปล่า เชี่ยเราบอก เชี่ยเรายังรอด ยิงไปยิงยิงยิง ยิงอีน้องน้องยิง โดด เนาะ เดี๋ยวเจอกูตลอดกาล เอาล่ะแมปต่อไป เอาโหมดยาก
รสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ คำเล็กๆแต่จัดจ้านด้วยรส
โหมดยากโหมดยาก
เผ็ด มันหอมหอยเชลล์
เชี่ยเพลงยากอะ โหมดนี้ก็ได้วะ
แจ็ครสหอยเชลล์เฮ้ยพี่
Happy birthday กินแม่เน่เน่เน่ เอา ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันนี้ เชี่ยเพลงดูเดือดว่ะ เดือดมากเลยอะ เอาล่ะ เราเล่นเกมอยู่ไหน
ทำอะไรอ่ะ
ซื้อดีกว่าวะไม่ซื้อดิ
เละมาก
เขาเป็นไวรัลกันอยู่ไง Grimace Shake ไง
เลยโต๊ะเละ
ที่ที่กินแล้วตุเย่อะตุเย่แล้วแบบ กินแล้วมันตุเย่ไงกินแล้วแบบ
โต๊ะเลอะ โต๊ะเก็บกวาดไป โย่สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree ครับ
เจอกับพวกเราเชฟกับล็อกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้พูดเลยว่ามันมีเครื่องดื่มอันหนึ่งที่มันเป็นกระแสกระแสเป็นไวรัลอยู่ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube ไอ จี Reel อะไรต่างๆ
เชี่ยสวยละ
อยู่ทุกที่เหรอ
ซอมบี้
เคยเห็น
ครับ
อีน้ำปั่นม่วงๆที่ชื่อว่า Grimace Shake
Grimace นี่เหมือนเป็นมาสคอตใช่ไหม
ใช่ ถ้ายุคเราอ่ะจะทัน
ยิงยิง
น่าจะไม่ทันนะ คือจริงๆอ่ะชื่อ Grimace Shake มันคือชื่อมาจากตัวละครมาสคอตของแมคโดนัลล์ตัวหนึ่งทุกคนไอ้ตัวม่วงๆเนี่ย
เออจริง
ยิงยิง
แมคโดนัลล์มีมาสคอตหลายตัวมากเลยนะ
ยุคเรา
ก็ส่วนใหญ่
ยิงสัตว์เด็กเป็ดเว้ย
แล้วก็จะมีตัวผู้หญิง
วันสิบหกกิโล มองในกลาง
แต่ยุคเราอ่ะแมคโดนัลล์ตัวละครหลายตัวจริงๆนะยุคนี้หลายๆคนหรือว่าเด็กๆรุ่นใหม่อาจจะรู้จักแค่ไอตัวแมคโดนัลล์ที่มันเป็น
ระเบิด ระเบิด
โดนัลด์โดนัล
เอ ตัวตลกอะแต่จริงๆแล้วมันมีแก๊งมันเพียบเลยมีจงมีโจรมีอะไรม่วงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้ว Grimace ก็เป็นม่วงเหมือนกัน
กระโดดหนีกระโดดหนีดิสัตว์เลย
แล้วแบบว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่แมคโดนัลด์เขาทำออกมา
ช่วยเฮลมีช่วยเพื่อน
Happy Birthday น้อง Grimace ประมาณว่ามันจะถึงวันเกิดของนางแล้ว
อ่า
ยิง
ก็เลยออกมาเป็นน้ำปั่นม่วงๆแต่ที่มาของ
ใช่ครับ
ยิงกายิง
ที่มาที่ทุกคนเห็นกันเป็นเทรนด์กระจายในโซเชียลเนี่ย ฉันไปหาข้อมูลมาเว้ยล็อก จริงๆแล้วมันเกิดจากไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ TikToker creator คนหนึ่งที่เขาไปหา
หนี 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 เด็กเด็กเปิดเอ้ย
Grimace Shake มารีวิว แต่เขาไม่รีวิวธรรมดาแก
ไอ้เชี่ยปอมปืน
เขารีวิวแบบให้โลกจำก็คือกินแล้วก็ตุยหรือว่าแบบกินแล้วมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น
อ๋อ
มันเลยเกิดเป็นเทรนด์ที่หลาย ๆ คนเขาก็เอามารีวิวตามๆกัน แล้วแต่ละคนก็สรรหาครีเอทีฟวิธีให้มันแบบมรณาวิบัติแปลกๆหลายๆอย่าง ล่าสุดพี่แซคคิงที่ทำแบบตัดต่อเก่งๆ ที่แกระเบิดคารถเลยเว้ย
อ๋อคนนั้นตัดต่อเก่งมากนะครับตัวแตกตัวระเบิดตู้มไปเลย
เออ นั่นแหละเลยเป็นที่มานะ และไหนๆเนี่ยมันฮิตขนาดนี้แล้วที่ทั้งที่
ครับ
เราอยากจะกินมากแต่เหมือนมันยังไม่มีในไทยอะ
ครับมันสั่งมากินไม่ได้ครับมันหาซื้อกินยากเหลือเกิน
ยิง
วันนี้เราเลยจะมาทำ Grimace Shake กินเองกัน ฉันก็มันหาซื้อไม่ได้ทำเองมันก็เลย
เลย
ไป เริ่ม มา อุปกรณ์ที่เราต้องมี
ยิงอ่ะ
บลูเบอร์รี่กับจริงๆแล้วฝรั่งเขาใช้ราสเบอร์รี่แต่เราไม่มีเราใช้สตรอเบอรี่
ใช่มันหายาก
ว้าว
มันก็เป็นเบอร์รี่แดงๆเหมือนกันน่าจะได้ละแต่ถ้าเกิดใครอยากเหมือนของฝรั่งเขาเป๊ะๆก็ไปใช้ราสเบอร์รี่นะ ต่อมาเป็นนี่ไอติมวานิลายี่ห้ออะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบนะคะ
เอพีสัตว์เอพี
อ่า
แล้วก็นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบเหมือนกัน และวิปครีมไอแบบที่แบบกรีดนะ ไม่เอาแบบตีนะ ไม่มานั่งตีเองนะ
บาซูก้า
มาเริ่มมัน easy มากหรอก
เชี่ยสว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 ย
เข้าถึงโมเมนต์ที่ใช่
สวยแล้ว
ใครเนสกาแฟโกลด์
ช่วยด้วย
กาแฟผงละเอียดสีทองคุณภาพ Let's make this more special. Make your moment golden.
ดู
Nescafe Gold Crema เท่านั้น
เริ่มจากบลูเบอร์รี่
เลือดเลือดเลือด ช่วยด้วยช่วยกูยอมพร้อมตาย
ไม่ใช่แบบรีวคนอื่นเขา
ฝรั่งมันแล้วมันเท่สตรอเบอรี่ ไอติมวานิลา
ตายทั้งหมดซะ
แกมันดูเนียนนุ่มมาก แต่เราต้องยา ไม่หนึ่งลูก สองลูกอึ๊บเชื่อมทุกอย่างด้วย
แกตายซะ
กูทุกอย่างเลยเด็กอี บิด ใจเอาแล้วนะ แม่ออกมันก็อมม่วงๆเหมือนในคลิปอยู่นะ แต่ประเด็นคือกากบลูเบอร์รี่กูเยอะมาก ดูสิจ้าทุกคน
สีได้นะครับแต่ว่ามี
มี texture
มีผิวหนังมีเปลือกออก บลูเบอร์รี่เต็มไปหมดเลย
เอาเป็นว่าเพื่อให้น้องออกมาเป็นสมูทตี้สีม่วงที่แบบว่าฟินเราขออนุญาตกรองและที่กรองกูใหญ่มากลอง ใหญ่ไปปะ
การยิงไป
ไม่เป็นไรใช้ได้ก็พอ
เปลี่ยนแผนใหม่ไม่ต้องกรองแล้วจ้ะลืมไปว่าเรามีหัวปั่นอีกหัวหนึ่งเอาไว้ใช้กับสมูทตี้โดยเฉพาะเราก็ติงตองไม่เอามันมาใช้แต่แรกแล้วหรอ
ฟัน
คือเราใช้หัวผิดนะ
เออใช้หัวผิดเอ็นนั้นมันสำหรับปั่นอาหารทั่วไปแต่ถ้าอยากปั่นสมูทตี้มันต้องละเอียดกว่านั้นไงใน
เชี่ย เชี่ยซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ เดี๋ยวไอ้เชี่ยเพลงมันระทึกมาก
มาถึงเวลาชิมแล
เอาเปลี่ยนปืนแม่ง้เลย
ว
ถึงเวลาที่เราจะฉายลำแสงแล้วครับทุกคน
มาชิมซิน้องเขาเป็นยังไง
เอาล่ะยินดี
หรือพูดหรือพลาด
โคตรดีอ่ะ
เป็นไงเราสั่งชิมเลยเหรอ
ยินดี
ชิมไปด้วย
ได้เลย
เอาล่ะแล้ววันนี้เราจะ
แหวะ
อุ้ยทุกคนอร่อยนะเนี่ย
ทำอะไรกัน ทำอะไรกันครับทุกคน
มันเป็นแนวแบบไหน
ยิงไปเอ้ยเชี่ย
มันเป็นแนวเหมือนเรากินแบบมิลเชคที่มีความเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีความหอมเบอร์รี่อ่ะหลากๆชนิดอ่ะอร่อยทุกคนอร่อย
เชี่ยได้เก็บแบตเตอรี่
ไหนอ่ะชิมหน่อยอ่ะชิมหน่อย
ลองดูลองดู
อุ้ยดีชอบ
อร่อยมากทุกคนอร่อยเป็นรสชาติที่แบบว่าไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะเนี่ยรสชาติ
อันนี้เราอาจจะใส่ไอติมวานิลาน้อยไปเราใส่แค่สองสกู๊ปถ้าทุกคนอ่ะชอบให้มันหวานหน่อยนัวหน่อยก็ใส่เพิ่มอีกสกู๊ปหนึ่ง
ใช่ถ้าชอบหวานหอมหอมมันก็เพิ่มไอศครีม
ใช่เพราะว่าไอติมนี่แหละเป็นตัวทำให้มันหวานนะอันนี้มันจะค่อยไปทางเปรี้ยวนิดนึงเพราะว่าเราใส่ไอติมน้อยเหรอ
เราชอบ
อย่าเพิ่งแต่อย่าเพิ่งเป็นอันนี้
อันนี้เราก็ชอบ
ฉันมีแบบว่าไอเดียอีกสูตรหนึ่งเว้ย
ยังอีกเหรอ
ก็ LUCKY ทั้งทีอ่ะเราก็ต้อง create อีกสูตรหนึ่งในเวอร์ชันของตัวเองด้วยหรอ
เอาได้ได้ได้ขออร่อยกว่านี้นะ
แกอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าอันนี้อร่อย
อ่ะโอเคโอเค
อีกอันนึงอร่อยกว่า
อาร์ พีจีจบ
ได้เลย สูตรนี้นำเสนอโดย Lucky Tree Original A นะครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
สารภาพก่อนว่ายังไม่เคยลองทำ
คิดสูตรคิดสูตรเมื่อคืน
ครั้งแรกเออคิดเมื่อกี้เลยครั้งแรกลองดูกันว่ามันจะรอดไหมนะในเริ่มด้วยน้องบลูเบอร์รี่หนึ่งเพิ่มเติมสตรอเบอรี่ลูกเดียวพอเดี๋ยวมันแดงไปอันนี้มันแดงไปหน่อยและเราเพิ่มความพิเศษตรงที่สูตรเนี้ยเราอยากให้น้องอ่ะออกไปทางเปรี้ยวๆนัวๆโยเกิร์ตนี่เราจะใส่โยเกิร์ตไปด้วย
ยิงยิงยิง ยิงยิงไป
เอ้ยโอ้โหมันน่าจะเป็นตัวละครลับที่ดีและเหมาะสมมากครับ
แต่โยละไอ้น้อง
ผลไม้กับโยเกิร์ตมันเป็นอะไรที่ perfect อยู่แล้วแก
ฟันครับ ฟัน
ใช่ใส่ไปเลย
ไป
เข้ามาดีเข้ามาดีกูไม่กลัวฟันแม่งเลย
ลงไปหนึ่งถ้วยนี่กลัวมันม่วงไม่พอเราจะขอใส่น้องนมเปรี้ยวบลูเบอร์รี่ไปด้วย
ยิงตูม
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมมันมีแต่นมเปรี้ยวโยเกิร์ตเยอะเหลือเกินเพราะว่าไอ้คนคิดสูตรเนี่ยมันชอบกินนมเปรี้ยวมาก
ก็นั่นแหละไอ้สูตรแรกมันดูแบบหวานหวานวานิลาในนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขอลองสูตรที่ไปทางโยเกิร์ตดูบ้างมันอาจจะอร่อยกว่าไปนมเปรี้ยว
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดไอ้สัส แช่โอ้ย ดีดีเลยเชี่ย
ใช้แทนนมไปเลยนะทุกคน ปิดท้ายด้วยไอติมสกู๊ปเดียวพอว้าวไอติมละลายแล้วเหรอ ไป ปุ๊บเอาแล้วนะทุกคน
ฟันน่ะ
ปิดเลยครับปิด
เชียร์แล้ว ช่วยด้วยช่วยกูด้วยกูไม่กูมีแค่นี้
นี่ม่วงไหมล่ะ
ฝันมากนะสัตว์
เออสีสวยกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ
อันนี้มันม่วงแบบยังไงอ่ะ มันไม่ได้ม่วงอมแดงขนาดนั้นอ่ะอันนี้ออกม่วงแบบม่วงไหนวะหรอ
ฟัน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  ฟันฟันไอ้สัตว์
มีแผ่นคนให้เธอเลือกอ่ะทุกคน
ใช่ใช่ ช่าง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 
ม่วงไหนครับ
ม่วงไหนจ๊ะ เหมือนม่วงไหน
นี่เราว่าประมาณเอ่ออ่านว่าอะไรอ่ะ lilac ครับ lilac lilac
อ่ะทุกคนช่วยตัดสินแล้วกันนะว่ามันม่วงไหน
บวกบวกสัตว์ ฟัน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 เชียงเชียงเชียงเอื้อเอื้อเอื้อกับตาย
ชิมแล้วนะ
เชี่ย เอื้อเอื้อไอ้สัตว์เอื้ออยู่เลย
อุ้ยอร่อย
อ้าวทำเองชิมเองเลยเหรอ
ก็บอกว่าแกต้องมากินมา
อ่ะขอเปิดหนึ่ง
ฉันชอบโยเกิร์ตอ่ะ มันก็เลยแบบไปในทางแบบนัวๆเปรี้ยวๆมากกว่าอันแรกนะ
อันนี้กลมกล่อมและหอมโยเกิร์ตกว่าเยอะเลยครับทุกคน
ใครที่ชอบกินโยเกิร์ตอ่ะ ชอบกินนมเปรี้ยวอ่ะ สูตรหลังน่าจะถูกใจมากกว่า แต่ถ้าใครชอบแนวแบบผลไม้ธรรมชาติอ่ะ สูตรแรกจะไอ้นี่กว่า เพราะมันได้กลิ่นบลูเบอร์รี่เยอะกว่า อันนี้มันมีกลิ่นโยเกิร์ตมาแย่งซีนเยอะอยู่
ใช่แต่อร่อยนะอันนี้กลมกล่อมมากแถมให้อีกหนึ่งอันนะครับเป็น Grimace Shake สูตรของเราเองนี่ใครจำแก้วนี้ได้บ้างครับ
กระบอกกายสิทธิ์ที่เราได้มาจากจ๊อดแฟร์นะทุกคน
อ่าถ้าคุณจำได้นี่เก่งมากอ่ะเราจะใช้กระบอกนี้นะครับแล้วก็สิ่งต่อไปที่เราใช้คือนี่บอกเลยว่าสูตรนี้เร็วสุดง่ายสุดอร่อยหรือเปล่าไม่รู้
เอานี่เลยเหรอ
นี่ครับแฟนต้ากลิ่นองุ่นครับเพราะว่าสีเขาจะม่วงๆอยู่แล้วเราก็เทลงไปเลยทุกคนอย่างนี้นี่
แก้วมึงใหญ่มากล็อกเมื่อไหรจะเต็ม
เหรอโอ้โห
มันมันมันฟู่มันฟู่มันซ่าจ้ะ
นึกว่าจะใส่ได้เยอะ
ร้อนมันร้อน
เอ้ย
เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
อืม
บ๊ายบาย
นึกว่าจะใส่ได้เยอะกระป๋องเดียวก็จะเต็มแล้วนะเนี่ย
ใช่ อ่าแล้วขาดไม่ได้